สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เป็นมันนะครับ ตรงที่ผมเฮ็ดคลิปลงไปเนาะ ที่ว่าเป็นโครงการทดลอง แบบต้นละ 20 โลเนาะพี่น้องเนาะ ต้นละ 20 โลเนี่ย เหง้าหนึ่งเนี่ย เหง้าละ 20 โลเนี่ยนะครับ ก็พามาติดตามเบิ่ง ตอนนี้ก็คือปฏิกิริยาเขาเปลี่ยนแปลงก็คือ เขียวขึ้นแล้วก็งามขึ้นบักอย่างคักเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จากเหตุที่ว่าเฮ็ดด้วยเอาน้ำปุ๋ยหมักนะครับ มาปรุงดินนะครับ ปรุงดินลงไปนะครับ ผสมน้ำปุ๋ยหมักลงไปในดิน แล้วก็หดลงไปในดินนะครับพี่น้อง ตรงมันเนี่ย เบิ่งครับ ปฏิกิริยาเขาครับ เบิ่ง เขียว ลำอวบใหญ่ ใบเขียวเข้มครับ ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าปฏิกิริยาของปุ๋ยหมักสามารถที่ผมเอาไปรองพื้นนี่ แสดงว่าถือว่าประสิทธิภาพเขาดีนะครับเนาะ จากการที่ผมเอาปุ๋ยหมักไปรองพื้นนะ รองพื้นแทนปุ๋ยนะครับ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ผมเอามาผสมน้ำแล้วก็เอามาหดลงดินนะครับเนี่ย เบิ่งครับ เบิ่งต้นมันมีความสมบูรณ์ นี่บ่ได้ใส่เคมี บ่ได้ใส่หยังนะครับ ลำอวบใบเขียวเข้มครับ ลำต้นอวบใบเขียวเข้มสมบูรณ์ดีนะครับเนี่ย เบิ่งครับ โอ้ แสดงว่าเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ได้เลย เบิ่งต้นใหญ่ขึ้นอวบเลยครับ ใบเขียวเข้ม เบิ่งครับ เนี่ยพี่น้องครับ เบิ่งอันนี้แฮ่งเป็นมัน ว่ามันเป็นมันใหญ่ไปเลยนะครับ ลำบักใหญ่เลยครับ ครับผม นี่แหละก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ประสิทธิภาพของปุ๋ยหมัก อันนี้ผมผสมใส่กับน้ำ แล้วก็เอาหดลงไปนะครับ หดลงไปดินตรงเนี้ย หดลงไปนำดินนะ อ้อมต้นนะนะครับ ก็มันแปลกตาออกมาบักคักเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แสดงว่าประสิทธิภาพในการเฮาใส่ปุ๋ยหมักในการรองพื้น แสดงว่าโอเค เขาไปปรับปรุงดินได้ดีนะครับ ดินดีก็เลย พืชก็เลยออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็นี่ก็จะเป็นการทดลองอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เห็นผลว่าประสิทธิภาพของปุ๋ยหมัก เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ฝากไปติดตามเบิ่งแปลงใหญ่เนาะ ที่ผมรองพื้นด้วยปุ๋ยหมักไปแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับผม ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้จากโกเกษตรฮอร์โมน สวัสดีครับผม